ครับผมก็สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเอ็มคนล่าฝัน แล้วก็สวัสดีทักทายไปทางเพจ Facebook เอ็มคนล่าฝันทุกคนด้วยนะครับ เดี๋ยวพาเพื่อนมาดูไถนาบ้างนะครับผมหลังจากดูคลิปขนมัน นานนะครับ <laughs> นี่ก็คุณพ่อนะครับเป็นคนที่ไถนะครับ นี่ตัวนี้ใช้รถใหญ่แทงนะครับผม ก็จะ ง่ายๆหน่อยนะครับเวลาไถ ถ้าตรงน้ำแฉะๆนะครับมันเตี้ยๆน่ะ ก็กลายเป็นยากนะครับเพราะว่ารถไถมันแทง ร่องแทงมันเนาะก็แทงลึกนะครับพอเวลามันมีน้ำหน่อยๆนะครับมันก็จะไถยากนะครับ ตัวนี้โคกนะครับโคกก็จะไถง่ายหน่อย ตรงนั้นนะ แฉะนะครับ ยกตรถเอาจนผมเหนื่อยแล้วนะ จริงๆนี่ไถ2คันนะครับแต่ว่าอีกคันหนึ่งจอดแล้วนะครับคันเก่าของผมเองนะ ก็เป็นโครงลิงลมกับเครื่อง ET 95 up 110นะครับ ก็ ล้อถ่วงก็ของ14แรงนะครับก็จะหนักๆหน่อยนะครับแล้วก็เครื่องขยับอยู่ข้างหน้าเนาะ แล้วหางไปกิ้วหางลิงลมก็เหล็กเล็กนะครับตรงแฮนด์เล็กมันก็จะ เจ็บมือหน่อยๆผมก็เลยจอดไว้นะครับ ไถคันเดียวนะครับ ไถหนึ่งคันแล้วเปลี่ยนกันเอานะครับก็จะน่าจะ ประหยัดแรงกว่านะครับเพราะว่ารถคันนี้มันไถง่ายนะครับ หางก็ไถปกตินะครับ ไม่หักปกติ เป็นรถหักแฮนด์ปกตินะครับผม โอ้ ก็ไถชิวๆเลยนะครับ ถ้าไถอีกแปลงหนึ่งถ้าแปลงน้ำก็ต้องปรับพานใหม่นะครับ มันจะไม่เหมือนกันเนาะก็ตรงน้ำก็จะยากๆหน่อยยิ่งน้ำแล้วก็ยิ่งเป็นรถไถใหญ่ไถหัวมันนะครับก็จะยากเนาะ นี่น้ำข้างล่างก็ หลังจากน้ำท่วมมานะครับมันก็จะ ดินมันจะฟูๆหน่อยๆนะครับมันจะนิ่มนะครับก็ จริงๆนานี้เป็นของตานะครับตาเอาจ้างรถไถใหญ่มาไถแต่ว่ารถไถใหญ่เขาไม่มาไถให้นะครับ รอหลาย อาทิตย์แล้วนะครับเห็นบอกมานะ ก็เลยให้พ่อมาไถ ไม่ใช่ก็เลยให้มาไถให้นะครับรถไถเล็กก็พอดีเมื่อวานไป ขนมันนะครับก็เลยไม่ได้มาถ่ายไม่ได้มาไถ วันนี้ก็ว่าง แรงนี้เล็กนะครับผม ไม่ใช่ นานี้ประมาณ กี่ไร่ล่ะ1 2 3 4ไม่ถึง5ไร่นะครับ ไม่ถึง5ไร่ตาให้ควักให้ 2,000 นะครับเมื่อเช้านี่แต่ว่าเอา1,000นะครับ เอา1,000 ปรับให้2,000เลย1,000ก็น่าจะได้ทั้งไถทั้งคราดด้วยนะครับแปะถอยแปะ แปะ นี่นะผมขนาดหักแฮนด์ลงแบบ นี่นะแฮนด์หักมากๆนะครับนี่ ยังสูงนะครับ ผ่านยังสูงแต่ถ้าเป็นยาง เรเดียนนะครับก็จะ พอดีหน่อยๆนะครับพอดีแล้วอาจจะเตี้ยหน่อยๆนะครับแต่ว่าพอยางมาใส่ยางล้อเหล็กธรรมดานะครับล้อเหล็กก็ มันจะเตี้ยกว่ายางเรเดียนนะครับมันก็จะ ไถง่ายนะครับ แฮนด์มันปรับง่ายนะครับแฮนด์จะไม่เตี้ยมากสำหรับบางคันเนาะแต่ของผมนี่ก็มันก็อยู่กับดินด้วยนะครับ เดี๋ยวมาดูพ่อไทย <laughs> ดีหน่อยนะครับตรงนี้ต้นมันไม่สูงนะครับ ไอตัวที่ผมปลูกนี่ต้นมันสูงนะครับ ไป โอ้ พอดี เครื่องใหญ่นี่ก็ไถสนุกนะครับผมไม่ต้องเร่งเครื่องมากเนาะก็ วินหน้าที่ใช้ก็วินหน้า6นะครับหน้า6หลัง10เนาะก็ ไปชิวๆเลยนะครับ นี่ถ้าเป็นดินแห้งๆกว่านี้นะครับมันก็จะสนุกกว่านี้อีกเพราะว่ามันไม่ตอมผานนะครับ เนี่ยดินมันก็จะ โอบผานไว้นะครับมันจะทำให้รถตึงไปด้วยเนาะ แต่ถ้าดินมันแห้งหน่อยๆมันก็ปัดหลุดปัดหลุดเนี่ยก็สบายนะครับ โอ เค เนี่ยฝั่งนี้น้ำหน่อยๆนะเสียวๆอยู่ข้างกลางเนี่ยครับข้างๆก็ไม่เท่าไหร่ มัน ถ้าเป็นถอนเอาหรือว่ารถไถเล็ก รถไถเล็กไถเอาหัวมันก็จะง่ายนะครับ แต่พอมาเป็นรถใหญ่แล้วมันลึกนะครับ ตรงไหนก็แทงลึกรถโอ้ลงไปครึ่งล้อนะครับ อะไรพ่อ ฮะ เป็นยังไง
มีแห้งหลายมีแห้งหลาย
ยอด <laughs> อันนี้มันแห้งมันก็ไถง่ายอยู่ <laughs> อาปากเลยพันไว้ไหมวะ เนี่ยนะผมอยากให้สูงก็ใส่รูบนนะครับมันจะได้สูงเวลาไถเนาะ ใส่รูบน แขนก็หักประมาณนี้นะครับผมหักมากอยู่ เอก ไหน เรง ทำไมสูงจังโอ้หัวใหญ่ด้วยเอกมิมเรง มิมนะครับ หัวใหญ่มากนะน้ำน่าจะเต็มเลย เอายังไม่ยอมนะครับ ไปไหนพอแล้วตอนนี้พอแล้ว นั่นนะครับผมอีกคันหนึ่งนะครับ แต่ก่อนไม่มีรถนะครับช่วง พอวัยรุ่นเนาะก็ไม่มีรถนะครับ ช่วงที่เขายังไถรถ ไถเดินตามอยู่นะ อาศัยว่าไปช่วยเขาไถนะครับบางคนก็มีรถ แต่ว่าไถไม่ไหวก็จ้างไป ช่วยไถนะครับวันละ200ก็ไปนะครับ สมัยแต่ก่อนเนาะ พ่อนะครับไปแต่ไม่ใช่ผม ผมก็ โตมาก็ได้ไปอยู่บ้างแต่มันรุ่นผมนี่จะเป็นรุ่น เริ่มมีรถใหญ่นะครับผม ตอนเล็กๆก็ยังเป็นรถไถเดินตามอยู่แต่พอโตมาเริ่มโตพอเริ่มทำงานได้ก็จะเป็นรถใหญ่ก็เริ่มลงมานะครับ เริ่มมีคูโบต้า สีส้มนะครับก็เลยไม่ได้ไถ แล้วก็อยู่ไป เรื่อยๆจนผมไปทำงานนะครับผมก็ได้ ซื้อคันเก่าคันนั้นนะครับเป็นคันแรกเพราะว่า ตอนนั้นคืออยากได้นะครับ ผมไปทำงานวันละ200เพื่อนผมไปวันละ600นะครับเขามีรถ แต่เราก็เลยแหมทำงานเหนื่อยเหมือนกันนะครับแต่คนหนึงได้600คนหนึงได้200นะครับ ก็เลยไปทำงานกรุงเทพนะครับผมเก็บเอา <laughs> ทำงานกรุงเทพกลับมาก็เอาเงินพี่สาวด้วยนะครับมาซื้อ หมดดินแล้ว เงินพี่สาวด้วยเงินผมด้วยนะครับตอนนั้นคันเก่า พอได้ไปทหารนะครับผมก็ก่อนไปทหารนะครับผมก็ซื้อ ใช้คันเก่าได้ประมาณ 4-5 ปีมั้ง แล้วผมก็ซื้อโครงบิ๊กจิ๋วตัวนี้มานะครับประมาณ 4-5 ปีแล้วนะครับ ซื้อบิ๊กจิ๋วตัวนี้มา 4-5 ปีแล้วนะครับในราคา 4,500 เนาะก็มาทำสีใหม่เปลี่ยนลูกปืนเปลี่ยน เฟืองนะครับ ได้เปลี่ยนแต่ลูกปืนนะตอนนั้น นะครับแล้วก็ ใช้ไปพักหนึ่งนะครับก็ไปทหารพอไปทหารก็ เงินเดือนทหารก็ได้เจ้า PF 150ตัวนี้มานะครับผม ML เนาะ ก็เป็นเงินเดือนของทหารนะครับ แล้วก็เหลือกับบ้านอีก 120,000 บาทนะครับ เอาไปดูพ่อไทย <laughs> ก็ เป็นทหาร2 ปีก็คุ้มอยู่ครับผมมีอะไรให้รู้หลายอย่างนะครับก็ ใครที่เก็บเงินเป็นก็พอได้นะครับ ใครเก็บเงินเป็นก็พอเก็บได้เนาะก็อาศัยว่า รับจ้างเข้าเวรเอาอะไรประมาณนี้นะครับเป็นชั่วโมงเนาะเพราะว่าเขามีเวรให้เข้านะครับ พอขึ้นกองร้อยไปก็ ใครไม่อยากเข้าก็จ้างเพื่อนเข้าได้นะครับ ก็ ถ้าอยากได้อยากมีก็ต้อง ประหยัดหน่อยนะครับ <laughs> ดินมันไม่เหมือนกันนะครับผมตรงไหนแฉะก็จะลงลึก ตรงไหนดินอ่อนก็จะไม่ค่อยลงต้องกดนะครับ คือปรับผ่านไว้มัน ยังไงล่ะ มันปรับไม่ถูกนะครับก็ต้องอาศัยว่ากดด้วยยกด้วยนะครับถูกช่วง แข็งก็ต้องกดนะครับถูกช่วงดินนุ่มมากๆก็ต้องยกนะครับ นะใส่ง่าย ไปเปลี่ยนเอาไปวะ เอาเอกใช้ง่ายนั่นไงนั่นไงนั่นไง เอกบอกใช้ง่าย มันเป็นดินเขา ไถมันนะครับ เอา เนี่ยครับ มันก็ลงลึกนะครับ ลงไปเกือบมิดผาน ถูกช่วง สูงๆก็ง่ายหน่อยเนาะ โอเคนะผมก็สำหรับคลิปนี้เนาะก็ให้ดูพ่อไถมันนะครับไถนาเนาะก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ เอานะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมเนาะถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับผม สวัสดีครับ